สินเชื่อต่างๆ และเงื่อนไขผ่อนปรนการขอสินเชื่อ
นายมงคลจุลทัศน์ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดโครงการจับคู่กู้เงินที่ห้องประชุมหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งโครงการจับคู่กู้เงินกำหนดจัดขึ้นตามนโยบายรัฐบาลโดยกระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินโครงการจับคู่กู้เงินระหว่างผู้ประกอบการร้านอาหารกับสถาบันการเงินโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบของสถานการณ์โควิด -19 ให้เข้าถึงมาตรการสินเชื่อต่างๆและเงื่อนไขผ่อนปรนการขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินที่เข้าร่วมทั้งนี้คณะกรรมการหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีเห็นว่าโครงการดังกล่าวเป็นประโยชน์และสามารถสร้างความแข็งแกร่งให้กับสมาชิกหอการค้าและผู้ประกอบการในจังหวัดอุบลราชธานีจึงได้กำหนดจัดกิจกรรมจับคู่กู้เงินนี้ขึ้นให้กับสมาชิกหอการค้าและผู้ประกอบการจังหวัดอุบลราชธานีได้พบกับสถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการและสามารถยื่นขอกู้ได้ทุกสถาบันการเงินทั้ง 5 แห่งซึ่งได้แก่ธนาคารออมสินธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยธนาคารกรุงไทยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม นายมงคลจุลทัศน์ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ประกอบการร้านอาหารจะได้พบกับสถาบันการเงินที่เหมาะสมกับธุรกิจของทุกท่านและสามารถจับคู่กู้เงินตามมาตรการสินเชื่อต่างๆในอัตราดอกเบี้ยต่ำตลอดจนได้รับเงื่อนไขพิเศษในการผ่อนปรนการขอสินเชื่อซึ่งจะส่งผลให้ผู้ประกอบการร้านอาหารมีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้นสามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ในภาวะโควิด -19 ในอนาคตด้วยดีอันจะส่งผลต่อการสร้างงานสร้างอาชีพสามารถอุดหนุนข้าวสินค้าเกษตรตลอดจนวัตถุดิบต่างๆของเกษตรกรในจังหวัดอุบลราชธานีต่อไป
นะครับ โดยใช้แพ็กเกจพิเศษ นะครับ